อ่ะโอเค บันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูแชร์หน้าจอใหม่อีกรอบนึง ไปข้อสองนะคะ อ่ะ ข้อสองนะคะ ข้อสอง ถ้า โจทย์เดียวกันเลยนะ ก็คือจงเขียน เซตต่อไปนี้ ถ้าคุณครูเขียนกราฟลอยๆแบบนี้อ่ะคุณครูถามใหม่ ถ้าคุณครูเขียนกราฟลอยๆแบบนี้ลูกจะงงไหม ลูกรู้สึกว่า เออ ตรงนี้มันเลขหนึ่งเลขสองมันเอามาจากไหน ลูกจะงงไหม หรือว่าให้คุณครูยกยกกราฟมา แล้วก็ยกกราฟมาจะได้แบบละเอียด เอาเอาไหน ถ้าแบบนี้ถ้าเขียนลอยๆเราจะมึนไหม มึนไหมคะ หรือว่าให้ทำแบบนี้ หรือว่าให้เขียนตัวกราฟเต็มๆมาด้วย หรือว่าเอายังไง คิดว่าเอาแบบไหนที่ไม่มึน เอาแบบไหนที่ไม่มึน หรือว่าจะให้เขียนแบบกราฟเต็มๆเลยไหม ว่าไง ในแต่ละข้อเวลาเราหาคำตอบมัน เอาตัวเต็มมันมาด้วยเอาปะ ว่าไม่ต้อง เงียบไปว่าอะไร เออ บอกด้วย อ่ะ เงียบค่ะ เงียบเหงามาก ถ้าเงียบนี่แสดงว่าไม่ค่อยเข้าใจเนาะ ค่อยๆทำความเข้าใจ มีปัญหากับเส้น ขีดเส้นไม่ตรง อ่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะ อันดับแรกนะ ให้เราเรียงเลขก่อน เราพิจารณาค่ะ ตัวช่วงของ A อ่ะ มันคือลบสอง หก อ่า ของ B คือลบสี่กับสอง เอาเรียงค่ะ เลขที่มีค่าน้อยที่สุดคือเลขอะไรเอ่ย อ่ะ ตอบให้หน่อย ลบสอง หก ลบสี่ สอง เลขที่น้อยที่สุดคือเลขอะไรเอ่ย
ลบสี่
ลบสอง
อ่า ลบสี่นะคะ ลบสี่น้อยสุด ถัดมาค่ะ ถัดมาคือเลขอะไรคะ
ลบสอง
ตอบเลย ลบสองถัดมาคือเลขคะ
สอง
ถัดมาค่ะคือเลข
หก
หกโอเคนะ เรียงให้ดีนะคะ ตัวที่ติดลบยิ่งมีค่ามากจะยิ่งมีค่าน้อยนะ ต่อไปค่ะ เราก็มาวาดกราฟของ A นะคะ มาวาดกราฟของ A เนาะ อ่า A สีฟ้า A เป็นช่วงเปิดนะคะ ช่วงเปิดที่ลบสองกับช่วงเปิดของหกค่ะ ก็กลวงอ่ะลูกวาดไปเลยพร้อมๆกัน ต่อไปมาดูของ B นะคะอ่ะเปลี่ยนสี B จะเป็นช่วงเปิดตั้งแต่ลบสี่ค่ะ มาถึงเลขสองนะ ไม่ใช่ลบสองนะ เปิดระหว่างสี่ลบสี่กับสองอ่ะ สีเขียวคือ B สีฟ้าคือ A อ่ะค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆไปเนาะ โจทย์กำหนดข้อหนึ่งค่ะ ให้หา A union B อืม ว่าคุณครูแคปว่าคุณครู copy อีกรอบหนึ่งออกมาว่าไง เอาแบบนี้นะ นะคะ อ่ะ อ่ะ มาต่อเลยนะคะ ลูกไม่ต้องวาดซ้ำก็ได้นะ ลูกเขียนคำเขียนเส้นที่เป็นคำตอบเลยนะ A union B ค่ะ A union B ก็คือเอารวมหมดเลยค่ะ ตั้งแต่เส้นของ A ไปจนถึงเส้นของ B ค่ะ อ่า เป็นปากกาแดงเนาะ เอาตั้งแต่ A เลยถึง B ก็คือหมดเลยค่ะ A union B นี่ไง ปึ๊บ หมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เราก็ดูมันกลวงใช่ไหม ก็กลวงเหมือนกัน ทึบ ไอ้กลวงก็กลวงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช้ลบสี่แล้วก็ไม่ใช้หกนะคะ แสดงว่า A union B ก็คือตรงนี้ อ่ะ คราวนี้เรามาตอบค่ะ มาตอบที่กราฟสีแดง กราฟสีแดงฝั่งซ้ายตรงกับเลขอะไรคะ อ่ะ ตอบให้หน่อยเร็ว เทสหน่อยว่ารู้เรื่องไหม ฝั่งซ้ายตรงกับเลขอะไรคะ ลบ
ลบสี่
ลบสี่นี้เป็นช่วงเปิดหรือช่วงปิด ลบสี่เนี่ยเปิดหรือปิด
เปิดไหม
กลวงหรือทึบ เปิดเป็นช่วงเปิดนะคะ เปิดลบสี่กับเปิดอะไรลูก ฝั่งขวา
หก
เลขหกจบแล้ว ข้อหนึ่ง อ่า จบแล้ว แค่นี้เองนะ อ่ะ ไปต่อข้อสองนะ คุณครูไม่รอนะ เพราะว่าอัดคลิปอยู่เนาะ ต่อไปข้อสองนะคะ ข้อสองก็คือ A intersection B ค่ะ A intersection B ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แป๊บนึงนะ ทำไมต้องไปอยู่ไกลๆเนี่ยไม่เข้าใจ อ่ะ A intersection B นะคะ ก็คือ ใช้เฉพาะส่วนที่มันซ้อนกันหรือว่ามันทับกัน ซึ่งมันจะอยู่ระหว่างที่เลขลบสองกับสองตรงนี้ นี่ไง อ่าแล้ว อ่า เพราะฉะนั้นคำตอบของมันเนี่ยก็ต้องอยู่ตรงนี้ลูก นี่ นี่ นะคะคำตอบของมันก็ต้องอยู่ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเราวงกลมแบบคร่าวๆไปก่อนนะ วงกลมแบบคร่าวๆไปก่อน มันก็ต้องอยู่ระหว่างลบสองกับสอง อืม คราวนี้มาดูค่ะ ส่วนที่มันซ้ำกัน เวลาเราจะพิจารณาเนี่ย ถ้าสมมติว่า ไอเนี้ย B อ่ะทึบ อันนี้ก็ทึบ แสดงว่าก็ทึบเหมือนกัน โอเคไหม ถ้าทึบทั้งคู่ก็ทึบทั้งคู่ แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่เหมือนกัน อันเนี้ยทึบ เป็นทึบเพราะว่ามันเป็นเส้น แสดงว่าตัว B อ่ะมันใช้ลบสอง แต่ A อ่ะมันไม่ใช้ลบสอง แสดงว่ามันไม่เหมือนกัน ตอบเป็นกลวงเลยนะคะ ส่วนฝั่งด้านขวานะ ตัว B อ่ะเป็นกลวง แต่ A อ่ะเป็นทึบ เพราะว่ามันใช้สองด้วย แสดงว่ามันไม่เหมือนกัน ดังนั้นก็เลยเป็นกลวงนะคะ ก็จบแล้ว อ่ะ เราก็เขียนเลยค่ะ มันก็จะได้เป็นอะไรคะ ช่วงเปิดหรือช่วงปิด คำตอบคืออะไรลูก คำตอบคือ ตอบ ตอบเลยค่ะ ตรงที่ตรงนี้ค่ะ ตรงกับเลขอะไร เส้นสีแดงเนี่ย ตรงกับเลขอะไรคะ
ลบสอง
อ่า ลบสองเปิดหรือปิดคะ เปิดหรือปิด
เปิด
อ่า เป็นช่วงเปิดลบสอง แล้วก็ช่วงอะไรอีกช่วงหนึ่งด้านขวาเปิดหรือปิด
สอง
อ่า สองนี่เปิดหรือปิดคะ
ปิด
เปิด
เปิด เพราะว่ามันเป็นยังไงคะ มันกลวง อ่า แบบนี้ อ่ะ มาข้อสาม A ลบ B อยู่ไหนคะเนี่ย หาย แป๊บนึง ขออนุญาตหากราฟ ไปไหนของมัน โอ้ย อ่ะ ขอ copy ใหม่ อ้าว มันซ้อนกันอยู่ โอ้ย ตายแล้ว ทำไมทำแบบนี้ อ่ะคราวนี้มาดู ข้อสาม A ลบ B A ลบ B แปลว่า ใช้เฉพาะ A ไม่เอาของ B ใช้เฉพาะ A ไม่เอาของ B เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าส่วนนี้ค่ะมันมันซ้ำกันอยู่มันทับกันอยู่ดังนั้นส่วนที่อยู่ตั้งแต่ลบสองถึงสองเนี่ยไม่เอา เราจะใช้เฉพาะฝั่ง A ก็คือจะใช้ตั้งแต่สอง จะใช้ตั้งแต่สองถึงหก โอเคป่ะ A ลบ B ก็คือใช้เฉพาะของตัว A ไม่เอาของตัว B ซึ่งลูกจะเห็นว่าฝั่งที่เป็นลบสองกับสองตัวนี้มันเป็นเส้นที่ซ้อนทับกันอยู่ระหว่างสีเขียวกับสีฟ้าเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณครูก็เลยไม่เอาค่ะคุณครูจะใช้ช่วงที่เป็นสองกับหกจะเป็นช่วงที่มีแต่สีฟ้าอย่างเดียวคือ A อย่างเดียวอ่าลูกก็ดู A สิคะ A ตรงนี้มันใช้สองด้วยนะคะมันเป็นทึบ A ใช้สองด้วยแสดงว่าตรงนี้มันก็เลยเป็นทึบค่ะส่วนตรงนี้ A ไม่ใช้หกก็กลวงเหมือนเดิมอ่ะโอเคเราก็จะได้คำตอบคืออะไรคะเป็นช่วงอะไรลูก ช่วงปิดหรือเปิดคะ ปิดหรือเปิด เร็วรีบตอบมันจะได้ไปเร็วๆช่วงปิดหรือช่วงเปิดคะสุชยา
ปิด
อ่าช่วงปิดปิดเลขอะไรคะ ตอบมาเลยค่ะ
สอง
สอง
ปิดเลขอะไรคะ ปิดเลขสองแล้วก็หกทำไมคะปิดหรือเปิด
สอง
เปิด
หก
เปิด
หกเปิดนะคะอ่ะโอเค
เปิด
อ่าจ้ะมาเป็นข้อสี่นะคะ ข้อสี่จะเป็น B ลบกับ A ค่ะ อ่ะ B ลบกับ A นะคะ แสดงว่าคุณครูจะต้องเอาโจทย์เนี่ย เอามาให้เราดูทุกทุกข้อเลยใช่ปะเราถึงจะนึกได้เนาะ อ่ะ มาดูค่ะ B ลบกับ A ก็ตรงกันข้ามกับ A ลบกับ B B ลบกับ A แปลว่าเอาเฉพาะส่วนที่เป็นของ B ล้วนๆ อันไหนที่มา A ปนเนี่ยไม่เอานะคะ ส่วนที่เป็น B ล้วนๆเนี่ยมันก็คือฝั่งนี้เลยค่ะ ฝั่งตั้งแต่ลบสี่ถึงลบสองตรงนี้จะเป็นมีตรงนี้จะเป็นแต่สีเขียวเลยคือ B ล้วนๆนะคะอ่าแล้วเราก็มาพิจารณาค่ะ จะเห็นว่าลบสี่อ่ะมันคือกลวงคือ B กลวงคือไม่เอาเลขนั้นนะคะ B อ่ะไม่เอาลบสี่นะคะ ต่อไปมาดูที่ลบสองจะเห็น มันใช้ลบสองแต่ A อ่ะไม่ใช้ลบสองแสดงว่าลบสองเนี่ยก็ยังอยู่ใน B อ่ะพูดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะมาพิจารณาว่ามันกลวงหรือมันทึบนะดูที่ลบดูที่เลขค่ะ ตัวเลขเนี่ยคือลบสี่ใช่ไหมลบสี่อ่ะ B อ่ะคือกลวงแปลว่า B ไม่เอาลบสี่นะคะ เราก็เลยจะกลวงไปไปด้วยตรงนี้ ส่วนด้านขวานะคะ ตรงนี้เป็นเส้นแสดงว่า B อ่ะใช้ลบสองด้วย แต่ว่า A อ่ะไม่ใช้ลบสองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็น เอากราฟได้เป็นช่วงได้เป็นยังไงคะคำตอบของมันก็จะได้คือช่วงอะไรลูกเปิดหรือปิดตอบเลยค่ะ
เปิด
เปิดเลข
ลบสี่
ลบสี่แล้วก็ลบสอง
ลบสี่
ลบ
นี่เป็นยังไงคะ
ลบสองปิด
ปิด
อ่าโอเค
ปิด
เยี่ยมมากถูกต้องไปข้อห้าเนี่ยเริ่มเริ่มพอจะได้ละข้อห้าคือ A complement ค่ะ A complement อ่ะเดี๋ยวเอาโจทย์มาก่อนแต่พอเวลาลูกเขียนลูกก็ไม่ต้องเอาโจทย์มานะลูกก็เขียนเฉพาะเส้นกราฟที่เป็นสีแดงเนาะเราไม่ต้องเอาโจทย์มาคุณครูไม่ต้องมาเขียนแบบซ้ำหลายรอบนะเวลาตอบนะคะก็ตอบแค่บรรทัดนี้พอนี่นะเวลาเขียนส่งนะคะก็แค่โจทย์แล้วก็ตอบเส้นนี้แล้วก็ตรงนี้พอตรงนี้ไม่ต้องเขียนเนาะมาดูค่ะข้อห้า A complement อ่าแสดงว่าเมื่อกี้เราสับสนกันระหว่างผลต่างกับ complement complement เนี่ยคือคือยกเว้นแค่นั้นแล้วก็เอาหมดจักรวาลในของตัวเลขนะคะไม่สิ้นสุดนี่คือ complement มีความแตกต่างแต่ B ลบ A เนี่ยมันพิจารณาเฉพาะสองอันนี้เองคือ B กับ A แต่พอ complement เนี่ยพิจารณานอกเหนือจากกราฟนี่เอามาด้วยนะคะนี่คือลักษณะของ complement คราวนี้ A complement แปลว่าอะไรแปลว่าอันไหนที่มี A เราจะไม่เอา A complement แปลว่าอันไหนที่มี A เราจะไม่เอานะคะเพราะฉะนั้น A เนี่ยคือสีฟ้าดังนั้นเราจะเริ่มเอาตั้งแต่ลบสองแล้วก็ไปข้างซ้ายนะคะ complement เนี่ยมันจะเป็นปลายเปิดลบสองแล้วก็ไปข้างซ้ายอืมแล้วก็หกแล้วก็ไปด้านขวานี่คือลักษณะของ complement กับผลต่างนะคะคราวนี้เรามาดูเรามาดูค่ะลบสองลบสองเนี่ย A มันก็ไม่เอาใช่ไหมคะ A มันก็ไม่เอาแสดงว่าถ้าลบดังนั้นเราก็เริ่มเอาที่ลบสองลูกอืมนี่เราคิดแบบนี้คือลบสองมันไม่อยู่ใน A งั้นเราก็เอาที่ลบสองเป็นต้นไป A ก็ไม่เอาหกเหมือนกันดังนั้นเราก็เอาตั้งแต่หกเป็นต้นไปได้ไหมนี่คือลักษณะของ complement กลวงอ่ะแสดงว่ามันไม่เอาอะค่ะถ้าไม่อะถ้ามันไม่เอาลบสองอะครูมันเอามาตั้งแต่อะไรคือมันอาจจะเอาตั้งแต่ลบสองจุดศูนย์หนึ่งหรือว่าลบสองจุดอะไรก็ได้ค่ะถ้าเป็นลบสองจุดศูนย์ A มันจะต้องถัดจากลบสองไปอีก อาจจะถัดไปแค่นิดเดียวก็ได้ เพราะมันเป็นจำนวนจริง เป็นทศนิยมหลายๆตำแหน่งก็อาจจะเป็นลบสองจุดศูนย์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 หนึ่งอ่า อันนี้ก็เกินแล้ว แสดงว่าก็อยู่ใน A แล้ว อะไรแบบนี้ โอเคไหมคะ อ่าเหมือนกับอันนี้ค่ะ หกนี่ใช่ไหม หก A อ่ะจะไม่มีเลขหก ในเซตของ A อ่ะจะไม่มีหก ตัวสุดท้ายของ A ของ A อาจจะเป็น ห้าจุดเก้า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  ก็ได้ แต่พอมันจะเป็น หกจุดศูนย์ เมื่อไหร่ มันไม่ใช่ ดังนั้นอ่ะหกเราก็เลยเอามาใส่ในคำตอบตรงนี้ อ่ะ ไหนบอกคุณครูสิคะ ตรงนี้เขียนได้ว่าอะไรบ้าง เขียนให้อยู่ในรูปช่วง แสดงว่าฝั่งซ้ายเป็นอะไรคะ เป็นช่วงเปิดหรือช่วงปิด ตอบได้ไหม
ปิด
อ่ะปิดได้ไหม เริ่มต้นที่ปิดได้ไหม ข้างซ้ายตรงนี้อ่ะ infinity ใช่ป่ะ มันต้องเป็นช่วงอะไรคะ infinity ปิดได้ไหม ปิดไม่ได้นะ infinity มันไม่มีตัวสิ้นสุดนะคะ เป็นช่วงเปิดอะไรลูก เปิดแล้วก็ แล้วก็ ลบ ลบ infinity แบบนี้ แล้วก็ตัวตัวนี้ค่ะ ทึบตรงกับเลขอะไร ลบสองมันทึบ แล้วก็จะเป็นช่วงปิดแบบนี้ มันมีสองเส้นใช่ไหมคะ เราก็เอามา union กันค่ะ union กับอะไรคะ หกเลขหกมันเป็นช่วงอะไรคะ ช่วงปิด แล้วก็มันไปตลอดเลยใช่ไหมคะ แสดงว่าหกนี่ก็ทำไม infinity จำเอาไว้ว่า infinity ไม่ใช้วงเล็บใหญ่แบบนี้นะ infinity นะคะ ใช้เฉพาะวงเล็บเล็ก เนาะ อ่ะ อันนี้ อ่ะ มาดูข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ของวันนี้ B complement ก็ในทางตรงกันข้ามเหมือนกัน อืม ชอบเล่นเกมจริง คุณครูเคยลองใช้บอร์ดตัวอื่นแล้วนะ ตัวอื่นมันไม่เสถียรเท่าตัวนี้ นี่ตัวนี้คือเสถียรที่สุดแล้ว อืม อ่ะ B complement อะไรที่เป็น B เราจะไม่เอาเลย โอเคไหม เราจะรังเกียจ B มาก อะไรที่เป็น B เราจะไม่เอา แสดงว่ามันก็เริ่มที่ตั้งแต่ลบสี่ไปข้างซ้าย แล้วก็เริ่มต้นที่เลขลบที่เลขสอง แล้วก็ไปด้านขวา ลบสี่ไปข้างซ้ายเราก็มาดู B มันเอาลบสี่ไหมคะ ไหนตอบคุณครูหน่อย B เนี่ยมันเอาลบสี่ไหม มันใช้ลบสี่ไหม ใช้ไหม เงียบ มีอยู่สองคำตอบคือใช้กับไม่ใช้ <laughs> B เนี่ยมันใช้ลบสี่ด้วยไหมลูก มันเอาลบสี่ไหมนี่ มันเอาไหมลบสี่ เลยตอบมาเลยข้อสุดท้ายละ จะเลิกละ เอาไหมคะ มันกวงหรือมันทึบอ่ะ กวงหรือทึบ
กลวง
กลวง
กลวง ถ้ากลวงแสดงว่าเอาหรือมันไม่เอา ถ้ากลวง ถ้ากลวงเหมือนกับขันน้ำเปล่าๆอ่ะ มีน้ำไหม เปรียบเปรียบเสมือนขันก็ได้
ไม่เอา
กวงก็เหมือนกับขันน้ำเปล่าๆที่มันไม่มีน้ำ เออ ถ้าว่ามัน ถ้าว่ามันมีน้ำแสดงว่ามันทึบแสดงว่ามันเอา โอเคปะ แสดงว่าอันนี้ค่ะ B มันกวงหรือมันทึบคะ B กวงหรือทึบ
กลวง
ว่าง
กลวง ถ้ากลวงแสดงว่ามันเอาเลขลบสี่ไหม
ไม่
ไม่เอา อ่า ถ้ามันไม่เอาลบสี่ ดังนั้นตรงนี้ค่ะ ที่คำตอบเนี่ย เราจะเอาหรือไม่เอาลบสี่คะ ถ้ามันไม่เอาเราต้องทำไมคะ โอ้ยนักเรียน ช่วยตอบหน่อย ถ้ามันไม่เอา ถ้ามันไม่ใช้ลบสี่ เราจะใช้ลบสี่ด้วยไหมคะ เราจะใช้ไหม โอ้ย ถ้ามันไม่ใช้ลบสี่ เราก็จะใช้ค่ะ โอเคไหม โอเคไหม อ่ะ ฝั่งนี้นะคะ ที่เลขสอง มันใช้สองไหมเนี่ย มันเอาสองไหม มันเอาสอง ตอบหน่อยเร็ว
ไม่เอา
ตอบอะไรมาก็ได้ จะได้เข้าใจไง จะได้รู้ไงว่าเรา อ่ะ ถ้ามัน มันไม่เอาสอง แสดงว่าคำตอบเราต้องเอาสองด้วยไหม
เอ้า
ไม่
อ้าว เออ ตอบมาให้หน่อยดิ อย่างเงี้ย อ่ะ คราวนี้มาเขียนให้อยู่ในรูปคำตอบของแบบนี้ค่ะ อ่ะ เขียนลักษณะนี้นะคะ อ่ะ ให้ดูตัวอย่างด้านบน อ่ะ ตรงนี้ได้เป็นว่าไงคะ ช่วงเปิดหรือช่วงปิด แล้ว เปิดหรือปิดคะ ตรงนี้ เนี่ยดูตัวอย่างข้างบน ดูตัวอย่างข้อห้า อ้าว สักคนนะคะ พูดมาหน่อยเร็ว ใครก็ได้ เปิดหรือปิด
เปิด
เปิดอะไรคะ ลบ เหมือนเดิมค่ะ มันฝั่งซ้าย มันเป็นลบอะไรลูก ไปเรื่อยๆ ลบอะไรคะ ตอบหน่อยสิ ลบอะไรคะ
เอ บี
นี่ถ้าเธอช้ามันก็ ลบ infinity แล้วก็อะไรคะ เลขอะไรเอ่ย ตรงกับเลขอะไร
ลบสี่ไหม
ลบสี่
ลบสี่ ช่วงเปิดหรือปิด
ปิด
ปิดต่อไปเขียนอะไรต่อ
เปิด
ต่อไปเขียนอะไรต่อคะ เครื่องหมาย เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายอะไร เราดีเลย เลยตอบช้า เครื่องหมายอะไรลูก
เสียงครูขาดตอนมากเน็ตหนูไม่ดีแน่เลย
ใช่ใช่ใช่ หรือว่าเน็ตมันดีเลย เพราะว่าพวกเราไม่เคยแบบเงียบ เงียบมาก่อน คือเงียบจนใจหาย เงียบจนคนสอนนี่คืองงว่านักเรียนคุณครูไปไหน เอาเราเราจะจบแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะปล่อยแล้ว ต่อไปสองปิดหรือเปิดคะ
ปิด
ปิด
ปิด ปิดสองแล้วก็ยังไงต่อคะ แล้วก็เครื่องหมายอะไรต่อ
อินฟินิตี้
เขียนอะไรต่อ infinity เปิดนะคะ
อินฟินิตี้
อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะหยุดการบันทึกหน้าจอนะ